สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 64 อัปเดตราคาทองล่าสุด ทองคำแท่งบวกค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกกำเหน็จ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 64 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 28,350 บาท ขายออกที่ 28,450 บาท ซึ่งราคาทองวันนี้ปรับราคาทองทั้งหมด 2 ครั้ง ปัจจุบันราคาทองยังคงที่อยู่นะครับ ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,833 บาท ขายออกที่ 28,950 บาท Gold spot อยู่ที่ระดับ 1,773 ดอลลาร์ต่อออนซ์ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ 96.13 จุด ค่าเงินบาทอยู่ที่ 33 บาท 83 สตางค์ต่อดอลลาร์ ต่อไปนี้ก็จะเป็นราคาทองคำแท่ง บวกค่าพรีเมียมหรือค่าบล็อก ทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งจะมีราคาขายออก และราคารับซื้อตามประกาศสมาคมค้าทองคำ ส่วนทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จนั้น ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายของแต่ละลวดลายนะครับ ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากัน ท่านผู้ชมสามารถตรวจสอบราคาซื้อขาย จากทางราคาทองที่อัปเดตของสมาคมค้าทองคำได้ก่อนซื้อขายทุกครั้งนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ